โล่งเลยนะ ไม่ได้ทากาว ให้มันไปบรรจบตัวนู้นนะ ต่อเหมือนเดิมไม่มีผลอะไรนะครับ เดี๋ยวจะใส่ปลั๊กอุดไว้นะครับ อันนี้กาวแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการเปิดปั๊มเทสนะครับ แล้วเดี๋ยวจับเวลานะครับว่า เอ่อยังมีการทำงานอยู่หรือเปล่า แห้งจับเวลาแล้วนะครับ ได้สองนาทีกว่าปั๊มทำงานนะครับ อ่าเหมือนจะมีตรวจอีกรอบเหมือนจะมีรั่วอยู่แถวปั๊มน้ำนี้นะครับ
Wow.
แถวบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการเจาะลงไป อันนี้ก็จะเป็นแผลที่สองนะครับ หลุดไปแล้วนะครับ อ่า น่าจะไม่ได้ทากาวนะครับ โล่งเลยนะ ไม่ได้ทากาว